ติ๊กตอกพี่เปาโลโซเต็มเลยใช่เหรอแชทก็หาทำนะแป๊บนึงนะกูขอดูก่อนนะ
การไปล่อซื้อยาในที่นี้คือตำรวจเขาจะเป็นคนบอกเราเหรอ
มึงจะโง่อะไรขนาดนั้นวะหน้ามึงก็แยกแยะหน่อยดีว่าไหนตังในตัวไหนตังในธนาคารไอ้โง่
แล้วกูทำไงล่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหาทำสัสๆอ่ะ
ไม่มาเล่นด้วยหรอครับ
ก็ได้ครับ
อะไรนะครับ
ช่วยไปจากหน้ารถก็ได้ครับแบบขวางทางนิดหน่อย
มันสวยอ่ะก็ไม่อยากขวางหรอกจริง